อ่าทุกคนเบิ่บนี้ายค่อยว่าสิ่งสิ่งที่ตีนเราไทยรุ่นก็เราสิ่งสิ่งก็เดกกระดอเลยนี่ฮะทางมาทางเขาป่านะแต่ไปนี่ทุกคนตอนนี้เฮากลังเข้าป่าเนาะว่าสิไปหาเห็ดนี่นะทุกคนเฮาเข้ามาป่าหลังจากที่ฝนตก เศร้าแล้วขอมาปา่าเป็นเห็ดเป็นเห็ดหูนูลายลายรีพี่น้อ,นอง เดีย๋ยวคนแล้วก็มีเหนน็ดอะไรพวกตีมันเป็นดอกซีข้าวเลยนะเห็ดหนึ่งตอนนี้เขาได้เขามาหอดปลาเลยเนาะปลาแบบที่เป็นผู้นะเป็นห่างไกลคนดอกท่นี่เดี๋ยวตอนนี้ก็คือคอยมาเจอ ตุลใม้นะต้นไม้อยู่พุ่นี่แหละอันนี้จมีนเฮ็ดที่เฮาเก็บมาวางได้นี่เนาะทุกคนเออเออเปิดได้ยิ่ง I'm not โอ้ทุกคน่นนี่อ่อเป็นถำ้ำเลยนทุกนอาจจะมีคนมาอยู่อาศัยเขาเคยมาอยู่อาศัยนะนเนี่ยทุกคนมันในนี้มันจะเป็นพงหินแล้วก็เขาเจออันนี้นะ บัวอีหยังคือสิเฮ็ด <tuh>